เริ่มทำข้อสอบได้ครับแม่เรียนดีเด่นม1ถึงม3แข่งขันต่อปัญหาคณิตศาสตร์อันดับหนึ่งไม่ต้องถามแล้วมั้งคะว่าที่นี่ก็อยากจะรับน้องลินหรือเปล่าต้องถานน้องลินมากกว่าอยากเรียนที่นี่ไหมคะนี่ขนาดเรียนพิเศษเป็นอาทิตย์แล้วนะแม่ก็ยังไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมอะ แกส่งคําตอบให้เราบ้างเราจะจ่ายให้แกวิชาละสามพันมีเพื่อเราอีกห้าคนซึ่งเทอมนึงมันมี13วิชาสองแสนสามหมเราจะใช้เพลงสี่เพลงเป็นโค้ดแทนกอขอขอไวพอผิดหวังในตัวเธอมากเลยลินเอาเข้าจริงๆเนี่ยพออนไล่เธอออกได้เดี๋ยวนี้เลยนะแกรู้จักข้อสอบเอสติกใช่ปะ ก็เหมือนแกดแพดว่ายื่นเข้ามาหาลัยอเมริกาเอสติกจะสอบวันและเวลาเดียวกันทั่วโลกปแปลวประเทศฝั่งเนี้ยจะได้สอบก่อนประเทศอีกฝั่งที่เหลือเราก็จะได้เห็นข้อสอบก่อนและยังสามารถส่งคําตอบกลับมาให้พวกแกแล้วคนที่จะเข้าสอบในไทยจํานวนกี่คนก็ได้มึงจะเอาคำตอบออกมาจากห้องสอบได้ไงวิธีที่ดีที่สุดคือการจํามีอยู่คนเดียวที่น่าจะช่วยได้ จงบอกค่าภายพร้อมเลขทศนิยมให้ได้มากที่สุด3 1 4 1 5ดหนึ5ง5 7 9กสองขอโทษนะมึงเป็นเอกเมนเหรอถ้าตกลงเราต้องทำอะไรบ้างเรากับแกต้องเดินทางไปสอบเอสิกที่ซิดนีย์ออสเตรเลียด้วยกันหลังจากห่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่อยเอากำไรมาแบ่งกันแล้วเราจะได้เท่าไหร่ล้านหนึ่ง แกไม่คิดบ้างเหรอว่าแกก็มีส่วนที่ต้องรับผิดชอบด้วยอ่ะ